ผมก็ชอบแบบอยู่
สวัสดีครับทุกคนครับ
ห้องริม
พบกับผมมานาสตอรี่นะฮะ
โอ้
แล้วก็มานาแฟมิลี่ช่องสำรองเนาะวันนี้
ห้องริม
ผมมาเจอพี่อ๋อที่บ้านปากข้อนะครับ
ไหนครับ โอเคครับ
ตำบลหินมูลเนาะ ที่เป็นข่าวเด็กหายนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมา ดูนะฮะพี่อ๋อวันนี้มาเกาะติดชีวิตพี่อ๋อเนี่ย
ไม่สดใช่ไหมเนี่ย
คลิป <laughs> โอ้นะ
ดูร้านคนเดียวด้วยเนาะ
พี่อ๋อก็ เดินทางมาจากโคราชเลยนะครับทุกคน มาเจอกันโดยบังเอิญนะ แล้วก็ กำลังจะหาห้องพักนะครับ
พี่สวัสดีครับ ห้องเช่าว่างไหมครับ เออ
ขออนุญาตถ่ายนะครับพี่ เออ
สวัสดีครับ พอดีผม จะมาทำข่าวน้องเขานะครับผมไม่มีที่พักก็จะพัก
อ๋อแต่ว่ามันเป็นแต่ห้องเปล่าๆนะคะมันไม่มีที่นอนไม่มีอะไร
อ๋อเขามีที่นอนมาแล้วครับมีที่นอนมาแล้วฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เรามีที่นอน
คือ ก็เสือเลย เสือนั่นแหละ
เห็นไหมว่าได้เอาอะไรมา
โอ้ย มึงแต่มาก่อนได้ก่อนเลย
ไม่ตอนแรกเราคิดว่าจะมาแบบ
อะไรก็คือ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวหนูขอล้าง
คือ แล้วโอเคล้างมือก่อนล้างมือก่อน
เออ เอาได้ห้องเช่าแล้วครับ ได้ห้องพักแล้วเนาะ
คุณถ่าย
มีหอพนวมมาสักผืนนึงอะ
คุณถ่ายผม
ดีใจไหมพี่
คุณถ่ายผม คุณต้องจ่ายค่าตัวผม
มาแล้ว
เขาเรียกผม100,000ผมยังไม่จ่าย ผมเลยกระเด็นกระดอนออกมาเนี่ย
อ้าวคุณอย่าผมไปเปรียบเทียบเลยครับ
<laughs>
ผมเอาคุณแค่ขวดเดียวเลยครับ
เราเดือนเท่าไหร่จะ
เออเงินเดือน2,200ค่ะแต่ว่ามันไม่มี
คือเรา ขอแค่อยู่แค่เดือนอะไรจนคดีจบแค่นั้นนะ
อ๋อ
มันคงไม่
ดูห้องก่อนดีกว่าค่ะว่ามันสะดวกไหม
โอเค ไม่เป็นไรครับผมเอาเลยแหละครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวดูก่อนดูขอ
สะดวกไม่สะดวกผมเอาเลยครับ
ฮะ
มันไม่มี
ใจเย็น
อ้าวได้แล้วครับ
ที่นอนไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีที่นอนก็ลดหน่อยนะพี่เนาะ ลดได้เนาะเดือนเดียวเอง
ผมอยู่ครับอยู่ครับเจ๊แกบอกว่าไม่มีที่นอน
<laughs> เดี๋ยวเขาจะไปซื้อหาซื้อที่นอนเอานะฮะ
เกลียดคนที่ห้องเบอร์สี่
อ๋อเบอร์4แล้วเหรอ อ๋อห้องเบอร์4แล้วเนี่ย
ขออนุญาตถ่ายอีกนิดนึงนะครับ
นี่นะฮะ
อุ้ย
อุ้ยห้องกว้างนะ รถที่จอดรถจอดราก็สะดวก นะล่าสุดพี่อ๋อก็ถึงกับต้องมาหาบ้านพักแล้วนะฮะทุกคน
เราก็เสือกเลย
เดินเข้าไปดูก็ได้ค่ะข้างหลังมันเปิดได้เข้าไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนู
ตกใจ
โอเคครับ
ถ้านั่นเดี๋ยวหนูฝากถุงให้อีกทีนึง
ทำคลิปกันครับทำคลิปกันฮะ
เพราะว่า
คลิปน้องหาย
ห้องมัน ไม่ได้
บ้านเช่าครับ
มีคนมาอยู่ไงหนูก็เลยเอาของเอาอะไรหนูมาไว้
ฮะทำคลิปบ้านเช่ากัน ฮะ เป็นยังไงบ้างพี่อ๋อโอเคไหมสะดวกอยู่นะ
พอเปิดประตูหลังมาลมเย็นมากเลย
อ๋อเปิดประตูหลังลมเย็นเลย
หนูก็อยู่แต่ครัว หนูก็เอาเก้าอี้ไปนอนอยู่แต่ครัว
ฮะลมพัดเย็นสบาย
สองพันต้นไม่ได้หรอครับ
ได้ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ ยังไม่รู้เลยก็ยังไม่รู้ว่า
มันจะจบเมื่อไหร่ใช่ค่ะ
คดีจะจบตอนไหนเนาะ เราก็ คือเราก็เป็นเดือนไปเลย
ตอนนี้แม่เด็กไปอยู่ที่ไหนอะ
<laughs> ยังไม่กล้าครับยังไม่กล้าถ่าย
ยังไม่รู้เลยเพิ่งมาถึงวันนี้ฮะ
อ๋อเหรอคะ
เพิ่งมาถึงวันนี้เพิ่งมาเนี่ยทำข่าวกันวันนี้ฮะ
ไม่ยุ่งกันเราไม่ยุ่งกัน ลึกๆขนาดนั้นนะครับ
อืม
เราไม่กล้า
ก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไง จริงๆกับพี่อยู่ในพื้นที่น่าจะรู้จักรู้กว่าพวกผมนะ
เออหนูก็อยู่ของหนูแค่นี้หนูไม่เคยเข้าไปยุ่งสุงสิงอะไรในซอยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกส่งลูกไปโรงเรียนหนูก็กลับมาอยู่ห้องหนูอะไร
อ๋อ ครับ อืม
อืม
ครับ โอเคนะพี่เนาะทำดีดี
ทำดีดี ทำดีดีทำดีดี
อ่ะ วางมัดจำไปเลยนะฮะทำเลดีโอ้ไม่ต้องมัดจำนะก็คือขออันนี้ไปก่อนนะพี่เนาะ จ่าย เอาไป20 บาทช่วยขออาบน้ำด้วย
เพิ่มนั้นด้วยหนึ่งคืน
เอาเลยไหม
ใส่ใส่เลยเนาะ นี่
ใจ
นี่
ครับ
ก่อนอยู่นะ
ใส่กันอยู่หรืออยู่แล้วก็จะใส่
ล่าสุดก็ มาหาห้องเช่าแล้วครับทุกคนหาห้องพักแล้วนะฮะ
เอ
กะว่าจะมาปักหลักที่เลยนะพี่อ๋อกับพี่รัชนีครับทุกคน
อ ห้อง ที่เขาจะ
เอา
ขอเช่าเดือนหนึ่ง
นี่ครับ
2,000รวมน้ำไฟด้วยไหม เออ เออจนกว่าค่ะพอดีจะจบแหละไม่เดือน
มันก็
ไม่รู้ดี
มันก็ไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนอะครับ
ไม่รู้จะถึงเดือนไหมหรือจะ
จะถึงเดือนไหมหรือจะเลยเดือนประมาณนี้แหละครับเราก็เลยนะครับขอเช่าเป็นเดือนไว้ก่อนเลย
อะไรเดือนก็ต่อ
อืมอ่ะ ห้องเบอร์4ครับทุกคนจากหน้าปากซอยถ้าใครจะมาหาพี่อ๋อเนาะ
ดูยังดู ห้องแถวผมยัง เข้าไปดูห้องแถวยัง
อ๋อดูแล้วครับได้ยินข่าวอยู่ฮะเป็น
เสียนะนี่
เสี่ยบ้านเช่า
เสียขาดขาดเนี่ย
<laughs> ไม่ขาดหรอกเดี๋ยว
เดี๋ยวนะพัดลมมีไหม
เออ
โบอู้เลยอ๋อมีพัดลมแต่
อ่ะ
อยู่ไม่ใช่เลย
ก็ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องไปหาซื้อที่นอนเดี๋ยวพี่
พัดลมใช้ได้ไหมครับ
เออพัดลมเดี๋ยวหนูดูให้ค่ะตัวหนึ่ง
ครับโอเคเลยโอ้ดีมากเลยครับ
โอ้เจ้าของบ้านใจดีนะเนี่ย
เดี๋ยว
พี่ใจดีมากเลย
ผมถามว่าพัดลม
นะ
มีพัดลมไหมครับเดี๋ยวหาให้ได้ไหมเดี๋ยวหาให้
ไม่ค่ะก็เห็นใจว่าเป็นมาทำ
เออ
ดูข้างในก็มีนะแต่จะติดไม่ติดยัง
เออ
ข่าวเออ
ไม่รู้แต่พี่ก็จะ
ใช่
ตอนนี้อยู่
หาให้นะ
แค่หาให้ใช่ไหม
ใช้อยู่แล้วอยู่ดีๆมันไม่แรงมั้งค่ะ
อืมสุดยอดสุดยอด มีนะ
อืม
ไม่แรง
แต่ที่บ้านมีอยู่เดี๋ยวหนูเอามาให้
แต่ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องไปซื้อ
ครับผม
งั้นผมขยับรถมาจอดเลยนะเนาะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูปาดถูให้
ครับโอเคครับ
ป้า มาขนสมบัติออกเลย
<laughs> ว่า
โอ้มาปุ๊บปั๊บได้ห้องพักเลยนะฮะ
ใช่
เนี่ย
เขามาคนแรกก็จะได้เปรียบอย่างนี้แหละครับก็จะเป็นพี่ใหญ่เขาเนี่ย
เออ
ครับ
ฮะ
ทำเลดีเลย
ครับก็จะเป็นพี่ใหญ่ก็ต้องเรียกผมพี่นะ
ก็คงต้องไปบ้านใหญ่แต่
ใช่
พี่ใหญ่นะ
พวกโต๊ะอะไรก็เอาไว้
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
<laughs> ถ้าอยู่นู้นก็ต้องเรียก พี่เอ้ยเรียก
ก็ถ้าร้อนพี่จะเดินก็
บ่าวหอมว่าพี่ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ไปไกลก็แบบ
ผมมาคนแรก
YouTube คนแรกเลย
พี่มานาต้องเรียกผมพี่ใหญ่
เออพี่ใหญ่
ถ้าใครมาที่ต้องเป็นพี่ใหญ่นะตอนนี้
เอาจ่ายกันแล้วนะครับ ตอนนี้
จ่ายเลยไม่จ่ายแล้วเหรอครับ
ได้ห้องพักแล้วเนาะ
จ่ายไม่มัดจำเหรอครับไม่มัดจำเหรอ
เอาจ่ายก็จ่ายไปเลย
จ่ายเลยนะครับเนาะ
เราจะจ่ายเป็นเดือน
เพราะว่าอยู่
โอเคครับจ่ายแล้วนะครับ
เราไม่ได้อยู่ประจำอยู่ไม่รู้ว่าจะไงถ้าอะไรเรื่องราวจบแล้วก็กลับไป
หมดหูหรือเปล่า
แต่จ่ายไปเลย ได้ห้องพักแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมขยับรถมาเอาของไว้เนาะ
จ้า
แล้ว
โอเค
เดี๋ยวหนูฝากถือไว้
เขาบอกของมันเจ๊กันนะ
โอเค
ก็ให้พี่
เดี๋ยวเราสักครู่ผมจะเข้ามานะครับนะ
ให้พี่เขาทำความสะอาดก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆนั่งนั่ง
ครับมันจะอยากนอนไง
นั่งอยู่ศาลาด้วยกันก่อนไม่มีเพื่อน
ไปนั่งศาลาก่อนโอเคเราได้ห้องพักแล้วเรามีหลักมีฐานแล้วตอนนี้
<laughs> ยังไงก็มีที่นอนแล้ว
ใช่เราไม่เลื่อนลอยแล้วแหละ ดีครับเป็นข้างหน้า
เอาทุกคนครับ ได้ห้องพักแล้วนะครับเหลืออยู่หนึ่งห้องพอดีเนาะ
มากอดกันหน่อย เดี๋ยวจะมาอีกเยอะไหม
เหลืออยู่หนึ่งห้องพอดี ก็จะมีมาครับวันนี้มีทีมของพี่หลวงมา
อ๋อ
ทีมของพี่หลวงกำลังเดินทางมา
แล้วก็ จอนนี่
จอนนี่กำลังจะมา
ตอนนี้อาจจะมาวันไหนไม่รู้แต่อาจจะมา
เห็นว่าเสร็จงานวัดด่านพี่อิน
โอเคโอเค
จะเดินทางมา
งั้นพวกเราก็มีเพื่อนแล้ว
จะมาปักหลักที่นี่เห็นว่าอย่างนั้นนะ
โอเค มาก็นะ
นะฮะ
โอเคครับก็ประมาณว่ามีเพื่อนแล้วแหละสบายใจขึ้นมานิดนึง
เห็น ครับ
มีแต่นักข่าวไม่กล้าเข้าไปใกล้เขา
เราไม่หลงเลย
ไม่หลงเหลงแล้วมาก็พวก
ฮะ
เหมือนครั้งแรกที่ไปกกอกนะหลงเหลงกันไปสองคนแต่รัฐ
ครับ
ไม่รู้จักใครจะไปหาใครยังไม่รู้
ใช่
มาตรงนี้ก็มีเพื่อนแล้ว
ผมก็ยังลงเหลงไงเมื่อกี้ถ้าไม่เจอพี่ผมก็ไม่รู้จะยังไงว่าขี่รถที่ตั้งใจว่าขี่รถจะขี่รถวนนะเนี่ยวนรถล้อมรอบหมู่บ้านเราก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะ
เดี๋ยวนะครับ ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเขาจะมีการ คุยเรื่อง น้องต่อคือ เขาจะทำการงม หนองข้างหน้านะ
อ๋อ
เขาจะงมหนองข้างหน้าแต่เขารออาจจะรอเจ้าหน้าที่ก่อนหรือไง เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าของคดีต่อเขา
ครับ
คือว่าเขากำลังจะ พาชาวบ้านเขาไปงม
ครับ
คือว่านักประดาน้ำเดี๋ยวจะมางมกันนะที่เห็นเขาคุยกันนักข่าวนะ
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเรารอถึงเย็นนะเนาะเพราะเราอยู่ปักหลักอยู่นี่แล้ว
ครับก็ปักหลักกันแหละวันนี้
ยังไง เราก็อยู่ใกล้ที่สุดแล้วแหละ
ครับ
เราจะต้องทันสถานการณ์ทุกช็อตเนาะ
ครับผม
โอเค เราไปนั่งรอกัน
เรามาดูกันว่าเป็นยังไงครับ
นั่งรอกัน
ก็ช่วงบ่ายนะครับ จะ มีการงมเนาะบึงอยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราดูรออัปเดตให้ทุกคนได้ชมกัน ล่าสุดนะครับ อ่ะ พี่อ๋อได้ห้องพักแล้วนะครับ ดีใจกับแกครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่